ไม่กลัว
เอาละครับวันนี้ เราก็จะมาทำการตรวจ Agt test แบบ ของเด็ก โดยการที่เราจะต้อง ใช้อย่างนี้ครับ นะฮะอมเพื่อเอาน้ำลาย นะฮะจากเด็กนะฮะแล้วก็มาใส่ไว้ในตัวน้ำยา อันนี้ทิ้งไว้30วินาทีนะครับแล้วก็ เข้าการตรวจ อันนี้นะฮะแต่เรายังไม่แกะอันนี้ พร้อมยังครับ อันแรกน้องอินดี้นะ
ชูสองนิ้วบ่อยเดี๋ยว2 ขีด
ชูหนึ่งนิ้วบ่อย
ลงมา นิ้วพอ
อ้าปากครับ
ต้องอย่างนี้ กดไลค์
อ้าปากนะครับ
อมไว้เหรอ
แป๊บนึงนะ
อมไว้บนลิ้น
อมไว้นี่
พร้อม เปิดอมเลยให้โดนลิ้นด้วยอมไว้อมไว้เฉยห้ามออกมาอมไว้อมไว้อย่าถือไว้เฉย
นั่งอมไว้เฉยๆ นับ1 ถึง 30
แป๊บหนึ่ง20แล้ว21 22 23 24 5 4 3 2 1
อ๋อ
ออกมาครับ
เค็มอ่ะ ชาติเค็มมากเค็มด้วย มันคันคันลิ้นอ่ะ
โอ้แสดงว่าไม่เป็นนะ
มันคันคันลิ้นด้วย
เพราะว่าได้รสชาติ
คันคันลิ้นเลยอ่ะ
ก๊อฟก็เขย่าเขย่าเนาะเออ
ยังเดี๋ยวก่อนต้องปิดฝาก่อน
มันต้องคันคันลิ้นอ่ะมันคัน
เราเทสแล้วเราก็ใส่ไว้ในนี้นะครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ทิ้งไว้30วินาทีนะฮะ
เพราะเครื่องตรวจอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
โอเค
เขาให้โดนน้ำลายไง
จากนั้นเราก็หยิบ แผ่นตรวจ
ไหนอ่ะ ทำไมเป็นสีฟ้าอ๋อ
นะครับ มันเป็นสี รูปร่างอย่างนี้ นะครับ
หนูท้องหนูท้องหนูท้อง
เดี๋ยวเราดู ผลกันนะครับอีก30วินาที
นับ1 ถึง 30เลยพี่
หยดแล้วนะครับ
ใส่มากเลยน้ำลายหนูอะ
3 หยดนะ
ถ้าขีดเดียวคุณปู่สตาร์ทรถเลยไปรับ
ใส่ไป3 หยดนะครับ แค่3 หยดเท่านั้น แล้วรอทิ้งไว้นะครับ น้ำยากำลังเดินเข้าไปนะครับลบแผ่นสีขาวที่มีขีดทึบอยู่เพื่อลบออกเพื่อจะได้แจ้งผล ว่า ผลออกมาเป็นยังไง
ใจเต้นเลย
ไหนเต้น
ใจหรือใจ
ใจเต้น กี่ขีด
ยังไม่ออก
รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง
หนูกลัว
ถ้ามันขึ้นเร็วพี่พึ่งขึ้นเร็วไหมล่ะ
เร็ว
เนี่ยขึ้นขีดเดียว
ถ้าขึ้น 2 ขีดเร็วแสดงมันก็มาเลย
นะ
เออขีดเดียว
เหรอ
หนูเห็นมันเป็นขีดอย่างเงี้ย
ดีดี
กี่ขีด
หนึ่งขีด
นี่ต้องเฉยๆก่อน
หนึ่งขีด
เราต้องตกใจตัว
ผลครับ1 ขีด
เดี๋ยว
1 ขีดนะครับ รอดนะครับรอด น้องอินดี้รอดแล้ว
แล้วทำไมหนูคิดว่าหนูหมดแน่มันก็ขีดแน่เลย
จับฉลากจะไปทางไหนอ่ะ
โอเค
ตื่นมาดูยังอะปาล์มอ่ะ
น้องอินดี้รอดแล้วนะครับ
ดู
เดี๋ยวเราจะทำการเขียนชื่อไว้ก่อน
หนูตัวสั่นเลยตอนนี้ขาสั่นเลยขาเดินไม่ได้
นะ ขาสั่นเลย
แกตรงไหนอะ
ไหนบอกไม่ตื่นเต้นไง
น้องอินดี้ครับเขียนชื่อแล้ว รอนะ1 ขีดครับ1 ขีด เยี่ยม
ขาหนูตอนนี้มันเก่งมาก
เยี่ยมมาก
ถ้าได้กลิ่นขี้ตัวเองอยู่ก็ถูกแล้วไม่เป็น
ก็ใช่อะอยู่ในห้องน้ำยังเหม็นเลย
ต่อครับต่อไป คนที่สอง
ของพี่ดู
ต่อไป
ของพี่ดูนะ
ชยาดา
แล้วก็พ่อด้วยใช่ไหม แล้วก็คุณแม่ด้วยแล้วก็อาหญิงแล้วก็คุณย่าแล้วก็คุณปู่
ใช่ เอาทุกคนมาลุ้นกันดู
เอาแล้วชยาดา
ไม่เป็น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 
พร้อม
ชยดา
5 4 3 2 1 อม
ชยดา ตัวค่ะ
อมตรงลิ้นเลยครู
เฉยๆ อยู่ตรงลิ้นนะ
มันจะคัน
ดมเฉยๆไม่ต้องดูดอมเฉยๆ
จะคัน
30 30
ไม่ต้องดูดเป็นไอติม
ไอติมเขา
ครับตอนนี้น้องดูทำการเทส
พี่ดูก็ต้องกินเหมือนกินไอติมอ่ะ
ตัวของ AGT แล้วนะฮะเหลืออีกประมาณ10วินาที9 8 7 6 5 4 3 2 1ดึงออกมาครับ
เก่งมาก
โอเค เรียบร้อยนะฮะ
มันก็แข็งนะ
อันนี้เป็นของน้องดูนะฮะ เรียบร้อยทิ้งไว้30วินาที ทำการ แกะแผ่นเทส อีก1ชิ้น
ดูตื่นเต้นว่ะ
ไม่ตื่นอ่ะหนูเหมือนไม่ตื่นเต้นอ่ะบอกเลยเหมือนเฉยๆ
นี่ครับแผ่นเทสถ้ายังไม่ขึ้นขีดจะเป็นสีแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะ ขาว คือจะไม่มีอะไรเลยแล้วเราหยดตรงนี้ นะครับ พร้อมครับ ในการตรวจ
มาแล้วมาแล้วนี่เร็ว นี่มันลุมดูเร็ว
ไม่รู้ หนูเล่นจริง
หยดแล้วนะครับ หยดไปแล้วครับหมดเลย น้ำยาประมาณ4หยดได้ รออีกครับ30วินาที ผลจะออกตอนนี้แผ่นเทสเริ่มเดินยาเริ่มเดินเข้าไปแล้วนะฮะเพื่อไปละลายแผ่นสีขาวที่ มันอยู่ด้านใน ให้ออกนะฮะ
ก็มีขีดเดียวนี่นะ
รอแป๊บนึง เฮ้ยไม่ใช่ดิตรงนี้มันแน่นน่ะ รอเล่นครับผมเรียบร้อยครับผลออกมาแล้ว
ขีดเดียว
1ขีดครับ
ขีดเดียวเย้
ก็ผมก็บอกแล้วพี่หนูไม่ให้หนูเข้า
รอดแล้ว
1 ขีดครับ
ใกล้
เย้รอดรอด
1ขีดนะครับอันนี้แผ่นเทสคือ1 ขีด
แต่หนูไม่สงแต่หนูสงสัยพ่อ
นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวมาดู
ของคุณหมอ
ของผมเอง
เฮ้ย หนูคงไม่ค่อยไว้ใจพ่อ คุณหมออะไรมีหนวด
ต่อไปครับ
หมอมีหนวด
เป็นผม ผู้ตรวจ
ไม่อยากให้บอก
เป็นผมเองนะผู้ตรวจเหลืออีก10วินาที10
3 4
5 4 3 2 1
เผ็ดมาก
พี่ป๊อปมันเคยเป็นพี่ป๊อปมันไปตรวจมาแล้วรอบนึงไงนี่เราลองตรวจแบบ
พ่อ แย่ ไม่เป็นจะลองดูอันนี้
อันนี้มันเป็นแบบใหม่ที่เขาเข้ามาขายมันตรวจได้สามแบบ
อือฮึ อือฮึอือ
ถ้าแย่จมูกแย่คอก็ไม่ต้องแย่ลึก
ก็แย่ถึงคอเลย
ต้นน่ะโดนแหย่ทุกวันเลยอ่ะ
แย่ แต่ของแม่มันจะจางๆอ่ะอันที่สองอ่ะ หลอดที่สองมันจางๆ
ยาแก้โควิด
อืม
อะไร
แอลกอฮอล์โอ้โหแต่ก็กินยาแก้โควิด
เว้ยสาม ครับ
ยาเหลืองอะดิยาเหลืองแก้ควยอะดิท่า
สี่รักษาตัวด้วยแอลกอฮอล์ดิ
เออ
แผ่นเทสนะครับอันนี้นะฮะ ยังขาวๆอยู่นะฮะ
ปูยอที่ล้าง
โอเค ได้เวลาแล้วครับ
ถ้าพี่ไม่ติดหนูจะได้กินบะหมี่เกี๊ยวแล้วใช่ไหม
ใช่ โอเคนะครับ
เอ็นดูตามปูปลาร้า
พร้อมครับ
วันนี้ฉลองตามปูปลาร้าเลยนะ
อะ
หมดเลย นะฮะ30 วินาที
พี่ป๊อปมันไม่ลุ้นเท่าเด็กๆเพราะพี่ป๊อปตรวจไปแล้วว่ามันไม่เจอไง
อืม
อืม
ไปลุ้นเถอะลูก
เด็กๆอ่ะ
ไปกับ
สองคนก็เรียบร้อยนี่ฮะ
ยาฆ่าเชื้อ
สองคน
นั่นไงนะมาแล้ว
มาปวดทำไม
นะฮะสองคน ขีดเดียวนะครับสองคนขีดเดียว
ดีนะ
อาจจะต้อง
ยาฆ่าเชื้อแล้ว
อาจจะต้อง
ยาฆ่าเชื้อแล้ว
หนึ่ง
ว่าน้ำยาจะเดินไปเนี่ยก็คือหมายความว่ามันจะขาวหมดเลยนะ มันเหมือนจะแห้งและซึมแบบไปเลย
แล้วทำไมอันนี้มันจึงเป็นสีแดงอยู่สงสัยต้องไป
เนี่ย ก็น้ำยามันยังเดินอยู่ไง แป๊บหนึ่ง อีก10 วินาที เพราะว่า
ราชาโลเท
ต้องลุ้นหน่อย โอเค
8 ขีดหนองในฟัน
ดูดิเนี่ยหนูมารับของในเนี้ย
<laughs> โอเคครับมาแล้วครับ อันนี้คือจะเป็นผลของ คุณพ่อนะครับของผมเอง
หนึ่ง
นะครับ
เลขหนึ่งอ่ะ
เห็นไหมครับ
ก็มัน
อุ้ยพี่โอ๊ตคนละด้านคนละด้านคนละด้านครับคนละด้านโอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณหมอ มันขึ้นอย่างนี้ครับผมคุณหมอ <laughs> เห็นไหมครับ ขีดเดียว ด้านนี้มีตั้งหลายขีดจะบ้าเหรอคุณหมอ อันนี้ขีดเดียว นะครับ นี่ นะ ก็ได้ทำการตรวจเป็นAGT แบบนำใช้ในแบบน้ำลายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือ ทุกคน3คน
ไม่ติด
มีผมแล้วก็ลูกๆ2คนอินดี้เอนดู
แล้วพ่อแล้วแม่อะ
ก็ผลออกมาก็คือไม่ติดนะครับ
แล้วแม่อะ
นะตอนนี้หลังจากที่เรากักตัวมา14วัน
พ่อแล้วแม่อะ
เรา
คุณพ่อแล้วแม่อะ
อยู่ใกล้ชิดกับ ผู้ป่วยที่ เป็นโควิดนะฮะก็คือเป็น
ก็แม่
คุณแม่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้ว
อีก3 เดือนอ่ะ
ฮะ
ยอดเลย
โอเคนะครับนี้บ๊ายบาย
เห็นไหม